ท้องอืด น้ำหนักขึ้น สิวเห่อ ทั้งหมดอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งนี้ ดูให้จบมีวิธีแก้ตอนท้าย สมมติว่าเราทานอาหารเข้าไปแล้วตอนนั้นกรดในกระเพาะเรามีน้อย การย่อยก็จะไม่ดี เมื่ออาหารถูกย่อยในกระเพาะไม่ดี และเมื่อผ่านไปที่ลำไส้ จะเป็นหน้าที่ของแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ที่ช่วยในการย่อย เมื่อแบคทีเรียย่อยแล้วจะปล่อยแก๊สออกมาทำให้เรารู้สึกอึดอัดแน่น ท้องอืด แบคทีเรียในลำไส้มีชนิดที่ดีและไม่ดี และถ้าเกิดเราเป็นคนที่ชอบทานอาหาร junk food แป้งหรือน้ำตาลหรือ processed food เยอะๆ จะทำให้แบคทีเรียที่ไม่ดี เติบโตและขยายพันธุ์ขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันแบคทีเรียที่ดีก็จะค่อยๆ ลดลงและลดลง และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น 1. ท้องอืดบ่อย ท้องเสียง่าย 2. น้ำหนักเพิ่มขึ้นแบบงงๆ 3. บางคนสิวขึ้นเต็มหน้า 4. อารมณ์ก็จะไม่ค่อยดี ข้อดีคือเราเพิ่มแบคทีเรียที่ดีได้ 1. กินโยเกิร์ต กิมจิ หรือคอมบูชา 2. ลดการกินอาหารแปรรูปของมันหรือของทอด 3. ลดการกินแป้งแล้วก็น้ำตาล 4. ลดความเครียด 5. ลดอาการนอนดึกหรือพักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อเราเติมแบคทีเรียที่ดีเข้าไปในร่างกายแล้ว อย่าลืมเติมอาหารให้กับแบคทีเรียด้วยนะคะ นั่นก็คือไฟเบอร์ ผักใบเขียวผลไม้ที่มีไฟเบอร์เยอะๆ แบคทีเรียชนิดดีของเราก็จะได้เติบโตแบบแข็งแรง